ที่ว่าเราจะทำยังไงให้ธรรมชาติที่เรามีอยู่ ผลผลิตที่มะพร้าวที่เรามีอยู่ในสวนเนี่ยให้คนเข้ามาเที่ยว ก็เลยตัดสินใจเปิดคาเฟ่นี้ขึ้นมา เป็นคาเฟ่ในสวนมะพร้าวเราก็เลยเอามะพร้าวเนี่ยไปทำเป็นอาหารเครื่องดื่ม ก็เป็นพวกกาแฟมะพร้าวโกโก้มะพร้าวชาเขียวมะพร้าว สวัสดีครับ จากร้าน O2 Coffee and Bistro นะครับคาเฟ่ในสวนมะพร้าวย่านสามพรานนะครับ ที่นี่ก็เป็นสวนมาก่อนนะครับ ที่เราทำการเกษตรมาเนี่ยประมาณสัก 45 ปีนะครับผมมะม่วงมะพร้าว กล้วย ส้มหลากหลายผลไม้ครับปี 54 ก็เกิดน้ำท่วมใหญ่นะครับ ต้นไม้ที่เรามีอยู่นะครับ ต้นพวกกล้วยมะม่วงอะไรต่างๆเนี่ยก็ตายหมดเลยยกเว้นมะพร้าว หลังจากนั้นเราก็ทำสวนมะพร้าวมาสักระยะหนึ่งนะครับ เหมือนกับมะพร้าวมาเยอะล้นตลาดอะไรพวกนี้ครับก็ผลผลิตก็ที่ออกมาเนี่ยราคาก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยจะคุ้มกับค่าใช้จ่ายในการทำค่าขนส่งอะไรเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับเราก็เลยมีแนวคิดที่ว่าเราจะทำยังไงให้ธรรมชาติที่เรามีอยู่ ผลผลิตที่มะพร้าวที่เรามีอยู่ในสวนเนี่ยให้คนเข้ามาเที่ยว ก็เลยตัดสินใจเปิดคาเฟ่นี้ขึ้นมา เป็นคาเฟ่ในสวนมะพร้าวเราก็เลยเอามะพร้าวเนี่ยไปทำเป็นอาหารเครื่องดื่ม ก็เป็นพวกกาแฟมะพร้าวโกโก้มะพร้าวชาเขียวมะพร้าวเค้กมะพร้าวยำมะพร้าวอ่อนกุ้งสดขาไก่ต้มมะพร้าวอะไรประมาณ เปิดตอนแรกเนี่ยมีโต๊ะข้างบนร้าน 8 โต๊ะ เป็นแพริมน้ำเนี่ย2แพกระแสตอบรับลูกค้าก็ค่อนข้างจะดีนะครับเราต้องการให้ความเป็นธรรมชาติเนี่ยให้เยอะมากที่สุด ตอนนั้นเราก็เลยมีโต๊ะน้อยมาก ก็มีลูกค้าที่สนใจที่จะมาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะต้องขยายเพิ่มขึ้นมา เมนูน้ำเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับมะพร้าวทั้งหมดนะครับกาแฟมะพร้าวโกโก้มะพร้าวชาเขียวมะพร้าวชานมมะพร้าวนมสดมะพร้าวปั่นอันนี้คือ signature ของน้ำเครื่องดื่มนะครับถ้าเป็นอาหารเนี่ยที่นี่ก็จะมียำมะพร้าวอ่อนกุ้งสดขาไก่ตุ๋นมะพร้าวต้มยำมะพร้าวอ่อนกุ้งสดแล้วก็ข้าวผัดอัญชันข้าวผัดต้มยำทะเลนอกเหนือจากมะพร้าวเราก็มีอีกหลายเมนูครับที่ให้เลือกครับ ที่จอดรถเพียงพอ ห้องน้ำเพียงพอ พนักงานบริการลูกค้าเพียงพอ ผมการันตีได้เลยว่ารอไม่นาน วันธรรมดาเปิด 10 โมงถึง 1 ทุ่ม วันเสาร์อาทิตย์เปิด 9 โมงถึง 1 ทุ่ม หยุดทุกวันอังคารครับตรงนี้นะครับอยู่ใกล้ๆวัดไร่ขิงนะครับ ใกล้ๆตลาดน้ำดอนหวาย อยู่ซอยไร่ขิง 16 นะครับผมอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับ ผมอยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับที่อยู่ในกรุงเทพแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับให้มาเที่ยวชม แล้วก็มาทานอาหารที่สวนมะพร้าวแห่งนี้นะครับ ลมพัดเย็นร่มรื่นครับ ฝากด้วยนะครับ O2 Coffee and Bistro ตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมซอยไร่ขิง 16 นะครับ